นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ผู้สืบอริยวงศาคตญาณมาช้านานจวบจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อมในคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอความสุขสดชื่นตื่นเต็ม ในศีลในธรรมจงสถิตในจิตใจผู้ใคร่ธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะโอกาสนี้ สีรังสุจริตังจเร ธัมมังสุจริตังจเร การมีศีลที่บริสุทธิ์ ย่อมหลุดพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายได้ การมีธรรมอันบริสุทธิ์ย่อมหลุดพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายได้ วันนี้จะได้ปรารภธรรมเกี่ยวกับเรื่องความพอดี จึงสร้างเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์ ความพอดีจึงทำให้ชีวิตนี้มีความสะอาด ความพอดีจึงทำให้ชีวิตนี้มีความสงบ สดชื่นรื่นเย็น เพราะนั้นความพอดีจะตั้งให้ว่าเป็นศีลก็พอดี จะเรียกว่าเป็นสมาธิก็พอดี จะเรียกชื่อว่าเป็นปัญญามันก็พอดี แต่ทั้งที่ว่าศีลและสมาธิปัญญานั้น ก็ไม่ได้มีตัวตน ที่เอาอะไรไปวัดว่าอะไรคือความพอดี และพอดีอย่างไรจึงเรียกว่าพอดี มันไม่เป็นต้นไม้แต่มันก็แข็งเหมือนไม้ก็เรียกว่ามันพอดีของมัน มันไม่ได้เป็นเหล็กแต่เรียกชื่อว่ามันเป็นเหล็กก็มันเป็นความพอดีของมัน จึงเรียกชื่อมันว่าเป็นเหล็ก ดินน้ำลมไฟก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ต้องเรียกให้ว่าการไหลไปอย่างนี้คือน้ำการมีความร้อนอย่างนี้คือไฟ เรียกให้เราได้ใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างพอดีพอดี เพราะชีวิตนี้อาศัยอยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละที่เรียกว่าการปฏิบัติให้ถูกต้อง ให้ถึงซึ่งความพอดีและเป็นธรรมอันสุจริต ในชีวิตของเรานี้ก็มีแต่ความรู้สึกที่มันพอดี หายใจเข้า หายใจออกที่นั่งอยู่สบายได้นี่ ก็เพราะมันหายใจได้พอดีพอดี ถ้าเหนื่อยก็หายใจเหนื่อยไม่พอดี ถ้าป่วยไข้ไม่สบายก็หายใจฝัดขัดเคืองไม่พอดี ความพอดีของชีวิตเนี่ย คือไม่มีโรคทางกาย กายนี้ก็พอดีไม่มีโรคทางใจใจก็ไม่ทุกข์เรียกว่าใจมันพอดี ชีวิตที่พอดีพอดีอย่างนี้นะ เรามีอยู่แล้วทุกคน แต่เราไม่ค่อยยินดีกับชีวิตที่มันพอดีพอดี องค์สมเด็จพระชินสีห์พุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ทรงให้เห็นความเป็นจริงว่าทุกสิ่งที่เราเอาอยู่ได้ทุกวันนี้นะคือธรรม อันที่จะนำไปสู่ความเจริญ อธรรมที่จะนำไปสู่ความเสื่อมนั้นคือเกินความพอดี ขาดไม่พอดี เพราะฉะนั้นชีวิตใดที่เราดำเนินชีวิตไปเนี่ย ถ้ามันพอดีด้วยการพูดจาพอดีด้วยสัมมาปฏิบัติพอดีด้วยการฝึกหัดให้ ทำให้เป็นเย็นให้รู้อยู่ให้เห็นเนี่ย ชีวิตเรานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง ไป ดัดแปลงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปทุกข์โทษ ไม่ใช่เรื่องที่ไปชี้โทษให้กับชีวิตของตน แต่ให้มีความรู้สึกว่าจะทำอย่างไรจะให้เข้าใจความพอดี ของชีวิตที่ไม่เกิน ถ้ายกสิ่งนี้ยกไม่ไหวถ้าขืนยกไปก็ไม่พอดีทุกข์เกิดขึ้นจากร่างกาย อารมณ์เหล่านี้เรารับไม่ไหวถ้าเรารับไปก็ทุกข์ใจ แล้วทำไมเราถึงจะต้องรับสิ่งเหล่านี้ไว้ทั้งที่มันหนัก ก็เพราะเราขาดความพอดีขาดความเข้าใจที่พอดีที่มันพอดีของมันอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นในการที่เราจะนั่งเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงนี้ หลวงพ่อก็ดีลูกหลานก็ดีญาติธรรมก็ดี หลวงพ่อไม่ได้พูดว่าหลวงพ่อไม่ดี หลวงพ่อไม่ได้พูดว่าญาติโยมไม่ดี ฟังให้ดีๆหลวงพ่อก็ดีลูกหลานก็ดีเนี่ย ฟังเท่านี้มันมีความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่เราก็นั่งดี เราไม่ได้นั่ง อวดกล้าท้าทายสิ่งใดๆอันไหนที่เราพอนั่งได้มันพอดีเราก็นั่ง นั่งให้มันพอดี มันไม่ปวดไม่เมื่อยเกินไปก็นั่งให้พอดี ถ้าปวดเมื่อยเกินไปก็กำหนดเสียก็พลิกซ้ายพลิกขวา และนั่งหาท่าที่มันพอดี ชีวิตเหล่านี้แหละเป็นชีวิตที่เราจะต้องเห็น ไม่ใช่ชีวิตเราจะต้องเป็น เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาของความพอดีของมัน อย่าไปเป็นกับมันว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันทำไมถึงเป็นอย่างโน้น ให้เห็นอย่าไปเป็นกับสิ่งที่เราเห็น เพราะถ้าเราไปเป็นกับมันมันขาดความพอดี แต่ถ้าเราเห็นชีวิตนี้เฉยๆนะมันพอดีพอดีอะไรที่เราเห็นนี่พอดีทั้งหมด มันไม่ได้ทุกข์ทรมาน อย่างเราลืมตาเนี่ย เวลาเรา กระพริบตาเราไม่ค่อยเห็นประโยชน์ เราเห็นแต่ประโยชน์ในการลืมตา เวลาเราลืมตาอยู่กับตามันกระพริบพับพับพับตามเวลาตามความพอดีของมันนี่ เราไม่เห็นประโยชน์ เราก็มองเราก็เพ่งเราก็ดูแต่สิ่งที่เราอยากดู แต่เราไม่เห็นตอนที่เรากระพริบตาว่าตามัน เกินความพอดีไม่ได้มันจึงกระพริบตา ธรรมชาติมันสร้างมาให้พอดีทุกอย่าง อะไรก็ตามเส้นทางของชีวิตนี่ อยู่ที่ความพอดีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นั่นแหละมัชฌิมาปฏิปทาทางอันเป็นการดับทุกข์ เราไม่ได้ไปค้นหาไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี แต่เราเห็นสิ่งที่มีให้เราเห็นแต่เราไม่เป็นตามสิ่งที่มันเป็น เราก็จะเข้าใจชีวิตนี้ดีขึ้นดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา เข้าใจดีขึ้น เวลาที่เรา ไปขอพร จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรม ท่านก็ให้พร ทานก็ดีศีลก็ดี นะภาวนาก็ดี ท่านบอกแต่เรื่องที่ ดีทั้งหมดเลย บางคนก็ ไปฟังเทศน์เหมือนกัน นั่งอยู่ไม่ได้ทนนั่งดนไม่ได้ หลวงพ่อกำลังขึ้นต้น ฆ่าสัตว์ก็ดี ลักทรัพย์ก็ดี ผิดลูกผิดเมียเขาก็ดีอ้าว หมอนั้นบอกว่า ดีอย่างนี้ถูกต้องแล้วกลับดีกว่า ฟังไม่จบ ท่านยังไม่ได้สรุปเลยว่า ไอ้คำว่าก็ดีก็ดีเนี่ย คือให้ฟังว่าไอ้ก็ดี ในความหมายแรกนี่ คือความรู้ให้เห็น สรุปลงตรงท้ายว่าอย่าไปเป็นอย่างนั้น เห็นกับเป็นไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเห็นเฉยๆไม่ไปเป็นอย่างนั้นมันพอดี นะ มันพอดีอย่างไรมันซ่อนความรู้สึกอย่างภาษา ธรรมกับภาษาโลก ที่ท่านพูดให้เราฟังนี่ เป็นภาษาโลกแต่เราฟังในเป็นภาษาธรรม ภาษาธรรมนั้นเป็นภาษาใจ ฟังแล้วซึมซับเข้าไปภายในนะเป็นภาษาความหลุดพ้น แต่ภาษาคนภาษาสมมุติ ภาษาโลกนี่เป็นการสมมุติให้เราเข้าใจใช้มันให้เป็น ใช้มันให้มันพอดี นะพอใช้มันให้เป็นเห็นมันอยู่เข้าใจมันอยู่ แต่ว่าอย่าไปเป็นกับมันถ้าเป็นกับมันแล้วมันจะเป็นทุกข์ เห็นมันเข้าใจมันเรียกมันอันนั้นก็เรียกอย่างนั้นอันนี้ก็เรียกอย่างนี้ทำไมถึงเรียกมันได้ก็เห็นมันน่ะก็เรียกมันถูก แต่อย่าไปเป็นกับมันเรียกมันเฉยๆนั่นคือภาษาธรรม ที่ให้เข้าใจอยู่ ทุกๆการกระทำ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แสดงว่าเราปฏิบัติธรรมอย่างสุจริตอยู่ตลอดเวลา ศีลเราก็สุจริตคือศีลสะอาด ธรรมก็สุจริตคือธรรมสะอาด แม้เป็นคำพูดโลกโลกก็เป็นคำพูดที่สะอาด แม่ห่วงลูก ห้ามว่าอย่าไปทำความชั่ว ยกตัวอย่างเช่น แม่ ห่วงลูกบอกลูกว่าอย่าไป เสพยาเสพติดนะ เดี๋ยวตำรวจจะจับ เดี๋ยวพวกเดียวกันจะโกงไม่พอใจจะฆ่ากันยิงกัน ที่จริงแล้วเนี่ยแม่ไม่ได้แช่งว่าให้ตำรวจจับ ไปคบเพื่อนอย่างนั้นขอให้เขาฆ่าขอให้เขายิง แม่ไม่ได้แช่งไม่ได้ว่าอย่างนั้น แต่แม่ชี้ให้เห็นเหตุผลว่า ถ้าไป ทำเหตุอย่างนั้นแล้วผลมันจะออกมาอย่างนั้น ความรู้สึกเหล่านี้คือไม่อยากให้ลูกไปเป็นแต่ให้อยากให้ลูกเห็น ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควร เหล่านี้เป็นต้น นี่คือภาษาโลกพูดให้เข้าใจ ลึกเข้าไปภายในเป็นภาษาธรรมให้เข้าถึง พอเข้าใจและเข้าถึงเราก็รู้จักดีแล้วทำรู้จักละสิ่งที่ไม่ดี ก็ทำเหมือนกัน แต่ทำใจ ไม่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นชีวิตเราในชีวิตประจำวันจึงเป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาไหนที่เราหายใจแล้วไม่ได้ปฏิบัติธรรม เมื่อใดความรู้สึกที่ผิด ทันทีที่มันผิด จิตก็ มีอารมณ์เสพอารมณ์ จิตผิดปกติ นั่นแหละความไม่พอดีได้เกิดขึ้นแล้ว และต้องสำรวจจิตเราทันที กลับมาสู่ความพอดีโดยการสูดลมหายใจ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก คือการตั้งสติ ให้เกิดความพอดี เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทุกๆวันเนี่ย ขอให้เราทำกรรมฐานระหว่างวัน ในการรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา อย่าไปคิดว่าเราจะทำอย่างโน้นแล้วทำอย่างนี้แล้ว อันโน้นจะช่วยอันโน้นจะส่งเสริมอันโน้นจะ ช่วยสรรสร้างบารมีให้ดีขึ้น แต่จงกลับมาดูต้นคลาวความผิดพลาด ของชีวิตที่ว่าเราไม่พอดีอย่างไร เกินอย่างไรขาดอะไร แล้วก็ปรับชีวิตของเราให้พอดี ในสัมมาอริยมรรค สัมมาอริยมรรคนี่มีองค์8ประการ สัมมาทิฏฐิเห็นพอดีเห็นสิ่งที่เข้าใจดี สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ที่พูดอย่างนี้นะ เป็นชีวิตประจำวันเราจริงๆมีการพูดกันมีการ อยู่ร่วมกันมีการทำความเข้าใจในสิ่งที่เรา ผัสสะทางอายตนะอยู่ตลอดเวลา ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นพูดจาภาษา ออกมาเป็นความรู้สึกที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสติ ที่จะทำให้ใช้ชีวิตนี้อย่างพอดีพอดี ชีวิตดิบๆนี่แหละเขาเรียกว่าพอดิบพอดี นะใช้ชีวิตให้พอดิบพอดีมันจะเป็นชีวิตที่สุข ชีวิตดิบๆนี่มันจะเป็นชีวิตที่สุข สุขสบายสุขกายสุขใจ เพราะเรามีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วแม้ว่าทูลกระหม่อมแก้ว เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้วก็ตามแต่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นั้นแสดงให้เห็นว่าเมื่อใดที่ชีวิตดำเนินไปตามความพอดี ในสัมมามรรคมีองค์8ประการนี้แล้วนี่ ศีลก็อยู่ที่นั่นอย่างพอดีพอดีสมาธิก็มีอยู่ในนั้นแล้ว ปัญญาก็มีอยู่ในนั้นแล้ว ความพอดีนี่แหละมันจะเป็นความเพียร และความเพียรนี้เป็นความเพียรที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เพียรรักษา ความดีความพอดีไว้ เพียรอย่าให้ใจเสพอารมณ์อกุศลคืออารมณ์ไม่ดี เมื่อใดรู้ต้องเอาสติตามรักษา อย่าให้ใจไปเสพอารมณ์ที่เป็นการหมักหมมและติดอาการ จิตจะฟุ้งซ่านไม่สงบนั่นก็คือความไม่พอดีของจิต เมื่อมีสติตามรักษาจิตเมื่อนั้น เรียกว่าบุคคล ทุกๆคนจะใช้ชีวิตอย่างพอดี มีชีวิตอย่างพอดี มีดีจึงพอดีจึงเข้าใจดีว่าเราอยู่ดีกินดี เดินดีนั่งดีนอนดีสบายดี แม้ในที่สุด สุดท้ายบั้นปลายชีวิต ถ้าเราเจริญแต่สิ่งที่ดีๆแล้วทำไมจะได้ไม่ไปสู่ในทางที่ดี อันนี้คือเหตุ ที่สม กับผล อันนี้คือเกิดขึ้นจากตนที่มีความเพียร สร้างสิ่งที่ให้เป็นสาระแก่ชีวิต ชนิดที่ไม่ต้องอ้อนวอนเรียกร้องจากใครๆดูที่ใจรู้ที่ใจเข้าใจที่ใจ ทำไมจึงเรียกว่าใจ ทำไมจึงเรียกว่าให้เราเข้าใจ ต้องถามใจเรานี่แหละ ถามใจเรานี่แหละให้ใจตอบ ลองตรวจสอบถามใจอยู่ทุกเมื่อ ถามใจเราจะได้คำตอบไม่คลุมเครือ จนว่าใจเป็นไทยหมดเชื้อหมดไฟใจสบาย ขอพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสวางไว้ดีแล้วจงเป็นประทีปนำทาง ให้ปัญญาสัมมาทิฏฐิให้เห็นทางอันถูกต้องดีงาม ทำง่ายถูกใจมนุษย์สิ้นสุดปัญหาการดำเนินชีวิตไปอย่างพอดีพอดี มีความสุขกายไร้โรคสุขใจไร้ทุกข์ในอริยญาณธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจแห่งคุณพระและกุศล เป็นที่ยิ่งยิ่ง ด้วยเทอญ